진짜 이거 너무 좋은 말 같아요.
เป็นคำพูดที่ดีมากๆเลยครับ
그리고 이 민들레 너무 고마워요.
แล้วก็ขอบคุณสำหรับแดนดิไลออนตรงนี้ด้วยนะ
여러분들이 진짜 저의 민들레 같은 존재입니다, 진짜로.
ทุกคนเป็นเหมือนแดนดิไลออนสำหรับผมเลยครับ
민들레가 행복이랑 감사라는 꽃말을 갖고 있대요.
ทุกคนรู้ไหมครับว่าในภาษาดอกไม้เนี่ยแดนดิไลออนเนี่ยเป็นความสุขแล้วก็ความขอบคุณครับ
여러분 덕분에 항상 행복하고 정말 진심으로 감사해요.
ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมมีความสุขเสมอเลยขอบคุณจริงๆครับ
그럼 우리 이거 들고 사진 찍을까요?
งั้นเรามาถืออันนี้ถ่ายรูปด้วยกันไหมครับ
그리고 우리 외건형 아들 다온이라고
แล้วก็มีลูกชายของพี่เวกอนด้วยน้องทาวอน
우리 소리 한 번만 질러주세요.
กรี๊ดให้น้องหน่อยได้ไหมครับ
이렇게 해주세요.
ทำแบบนี้ให้หน่อยครับ
다온아 안녕.